สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ อันนี้ก็พาพี่น้องมากินก๋วยเตี๋ยวหมูครับพี่น้องนี่ครับ
เส้นเล็กเลยนะคะ
เส้นเล็กครับ
เส้นเล็กน้ำนะคะ
กินกับแคบหมูกรอบๆนะครับพี่น้อง
ใช่ค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆครับ
แคบหมูก็ทอดเองเลยนะคะ
ใช่ครับ ก่อนกินแลงผักกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแลงพากินไว้นะครับ ขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณมากๆค่ะ
อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆแจ้งเตือนไว้ให้ด้วยนะครับ
ค่ะ
มาครับพี่น้องกินด้วยกันครับแซ่บๆด้วยกันครับ
แต่ยังไม่ได้ทานข้าวมาทานด้วยกันนะคะ
มาทานด้วยกันครับ
นี่เลยค่ะก๋วยเตี๋ยว
ขออนุญาตคลุกแป๊บหนึ่งครับ มาครับพี่น้องแซ่บๆด้วยกันครับ
นี่เลยนะคะพี่น้อง
คนละถ้วยใหญ่ๆเลยครับพี่น้อง
พริกนี่
ร้อนๆก๋วยเตี๋ยวหมูร้อนๆเส้นเล็ก ทำกินเองนะครับพี่น้อง
ใช่ค่ะ ทำไว้ให้เจ้านายเนาะ
ใช่ครับ เจ้านายก็กิน
กินถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวนี่จะต้มเป็นหม้อใหญ่แล้วก็กินร่วมกันเนาะ
แล้ว ใช่ครับ
ใครอยากกินก็ใส่ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่เลยค่ะคำใหญ่ๆเลย
โอ้
อร่อยมากเลยค่ะ น้ำเข้มข้นมากเนาะ
ทำกินเอง อร่อยเองทุกวันครับพี่น้อง
ใช่ค่ะ เผ็ดมากเลย
แคบหมูก็ น้ำแดงจริง แคบหมูก็ซื้อมาจากร้านไทยใหญ่เนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มัดทอดเอาเองครับ
นี่เลยค่ะ แซ่บมากๆนะคะพี่น้อง ทำกินเอง ปรุง รสชาติตามใจชอบนะคะ
ก๋วยเตี๋ยวโยโย่ครับ
นี่เลยค่ะ ถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวก็ จะต้มหม้อใหญ่ๆเนาะ เพราะว่าต้องใช้เวลาต้มนานนะคะ ต้มให้น้ำกระดูกมันออก ให้มันเข้มข้นนะ
เวลาใครจะกินก็ทำอะไรอย่างเงี้ยเนาะต้มน้ำมันไว้
ใช่ค่ะ
ลวกเส้นอะไรอย่างเงี้ยเวลาจะกิน
ใครอยากกินเช่นอะไรก็เลือกเอาเนาะ
ใช่ครับ หมี่เหลืองเส้นเล็กเส้นใหญ่นะ
ส่วนมากเราสองคนจะชอบกินแต่ เส้นเล็กเนาะเส้นเล็กนะ
เส้นเล็ก ใช่ครับ
มีพี่น้องถามมาว่า เราสองคนได้ล้างสระว่ายน้ำหรือให้เจ้านายหรือเปล่าไม่ได้ล้างเนาะ มีช่างมาทำนะคะ แบบเป็นได้เลย มาทำอาทิตย์ละ3 วันนะคะ เราสองคนก็ทำงาน ทำความสะอาด แล้วก็ ซักผงซักผ้า ทำกับ
ซักผ้ารีดผ้าทำกับข้าว ตัดหญ้าอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ สระว่ายน้ำไม่ได้ล้างนะคะ อร่อยไหมครับคุณแดง
อร่อยจริงๆครับ
เราสองคนชอบใส่ถั่วลิสงเยอะๆนะคะ แคบหมูกรอบมากเลยค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวต้องยัง ไม่ชอบกินกินไม่ได้หรอกครับร้อนแปลว่า ถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างเงี้ย <coughs> ต้องกินตอนร้อนๆเนาะถึงจะอร่อยถ้ามันเย็นไม่อร่อยครับ แรงก็เป็นคนหนึ่งครับ ที่ชอบกินก๋วยเตี๋ยว
ไม่ได้ใส่ลูกชิ้นเนาะวันนี้ไม่มีลูกชิ้นนะคะ ใส่ปลาเส้นใส่ถั่วงอกใส่ผักบุ้งนะคะ อร่อยดีค่ะพี่น้องเข้มข้นมากเลยค่ะ มันแคบมันยังกว่า แซ่บจริงๆ พริกนี่ใส่3ช้อนเลยนะคะ
น้ำแดงเลยทั้งหมด เหมือนเย็นตาโฟเลยครับ ใส่พริกเยอะ ชีเหมือนก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟไปเลย
อยากกินเผ็ดๆร้อนๆนะคะ พริกนี่ให้คุณแดงเขาใส่เอง ไม่กล้าใส่ให้ เมื่อเช้าฝนยังตกไม่ร้อนมากเลยเนาะ
เพราะว่าตอนนี้มันอบอ้าว แดดก็ไม่ออกฝนก็ไม่ตกมันครึ้มๆเนาะ อร่อยจริงๆ ครับพี่น้อง
อร่อยมากนะคะพี่น้อง ร้อนมาก
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สำหรับคลิปนี้เราสองคนขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆ ครับ